สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะ วันนี้ก็มากับชุดแม่บ้านเลยค่ะเป็นชุดนอนค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มาเจอกับ dada นะคะในครัวไทยในต่างแดน by dada วันนี้ก็มามานำเสนอเมนูแบบว่าเหมือนผัดฉ่าแต่ไม่ใช่เป็นผัดขี้เมาดีกว่าผัดขี้เมาไม่ใช่ผัดขี้เมา basic ธรรมดาทั่วไปนะคะ อันนี้ขี้เมาผัดนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไร อ่านี่ค่ะก็มีอ่าลูกชิ้นรวมนะคะ dada เอาเป็นลูกชิ้นรวมเนาะอ่าไม่รู้ว่าคลิปจะสะดุดหรือเปล่านะเพราะโทรศัพท์ใกล้มาแล้วเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอ่ามีพริกมีกระเทียม แล้วก็อ่ามีพริกมีกระเทียมมีตะไคร้เนาะโขลกไม่ต้องให้มันละเอียดนะเพื่อนๆนี่ก็มีผักชีแล้วก็มีมีหอมแล้วก็มีข่าข่า dada จะไม่อ่าจะไม่ตำลงไปในพริกกระเทียมแล้วก็เป็นหอมแดงเนาะทำเป็นอย่างนี้สีสันจะได้น่ากินมีคะน้าเนาะมีน้ำตาลมีอ่าน้ำมันพืชมีน้ำปลาแล้วก็มีซอสปรุงรสแล้วก็อ่าหอยนางซอสหอยนางรมเนาะอ่าใครมีซีอิ๊วดำก็ใส่ซีอิ๊วดำไปด้วยเนาะแต่ dada มีอันนี้ dada จะใส่แล้วก็อันนี้ค่ะอ่าพริกไทยดำเนาะมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นเราก็เอาพริกลงไปผัดเนาะนี่ค่ะเพื่อนๆไม่อ่า dada เอาหอมลงไปก่อนนะเพราะหอมมันชิ้นใหญ่เนาะผัดหอมกับข่าให้มันหอมก่อนแล้วค่อยเอาพริกใส่เพราะว่าพริกมันจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรเด้อพริกมันจะไหม้ก่อนเนาะเพราะว่าอ่า dada หั่นให้มันเป็นใหญ่ๆเพราะว่าตอนผัดออกมามันจะได้น่ากินเนาะเพื่อนๆเดี๋ยว dada ผัดหอมให้มันสลดก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนี่เนาะพอหอมสลดเราก็เอาพริกอ่าที่เราตำไว้เนาะจ้วงลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะใส่พริกลงไปแล้วนะคะก็ผัดค่ะผัดจนมันหอมเนาะให้มันออกแบบออกไม่ไหม้นิดนึงนะเพื่อนๆสีจะได้สวยเดี๋ยวมาเจอกันตอนแบบผัดได้ที่แล้วเราเอาลูกชิ้นใส่กันเนาะ โอเคค่ะได้แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ลูกชิ้นกันเลยนะคะเพื่อนๆจ้วงลงไปเลยค่ะเทลงไปเลยสวยๆเอาทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ผัดอ่าให้ลูกชิ้นมันเข้ากันเนาะ นี่ค่ะก็ผัดจนแบบลูกชิ้นได้ที่เนาะใส่ลูกชิ้นลงไปเมื่อกี้ไม่ได้รู้ได้กดหรือเปล่าตอนใส่ลูกชิ้นเนาะก็เลยกดไปอีกนี่เดี๋ยวมาดูตอนลูกชิ้นแบบสีมันได้แล้วเราจะมาปรุงกันเนาะ อ่าลูกชิ้นร้อนแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยเนาะก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆอ่า นี่นะคะเราก็ใส่อ่าซีอิ๊วดำลงไปเนาะเพื่อได้สีเนาะนี่ค่ะแต่อันนี้มันจะเป็นแบบออกหวานๆนิดนึงแล้วก็ตามด้วยอ่า ซอสหอยนางรมค่ะใส่ลงไปเลยขาดไม่ได้เลยเนาะภูเขาทองค่ะจ้วงลงไป อ่าจ้วงลงไปอีก น้ำตาลนิดหน่อยพริกไทยทีนี้เราก็ทำการคนทีนะคะเห็นไหมสีก็แบบว่าออกมาโอ้ยเลิศเห็นไหมล่ะ เหตุผลที่หั่นหอมหัวใหญ่เออไม่ใช่หอมแดงที่เป็นใหญ่ๆอย่างนี้เนาะมันจะได้แบบว่าเออมีหลายๆสีนะจะทำมาให้อาหารน่ากิน แล้วก็ตะไคร้เราก็ไม่ต้องอ่าอ่าให้มันละเอียดมากเนาะมันจะได้เป็นเส้นๆออกมามันจะได้แบบดูเก๋ดูสิเดี๋ยวดูมามารอตอนลูกชิ้นได้กันแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ผักกันเนาะก็ผัดแล้วชิมดูมันก็เริ่มได้แล้ว dada จะใส่ก้านคะน้าลงไปก่อนเพราะก้านคะน้ามันจะสุกยากนิดนึงเนาะเดี๋ยวค่อยใส่ใบมันเพราะ dada แยกออกเป็นสองส่วนนี่ค่ะใส่ก้านคะน้าลงไปแล้วก็ ตาม step คนเหมือนเดิมค่ะคนไปเลยค่ะ เราค่อยใส่ใบคะน้าที่หลังเนาะแล้วเพื่อนๆก็ชิมดูนะคะว่าชอบรสหวานรสอะไรเค็มก็เติมไปเนาะนี่ก้านคะน้ามันจะได้สุกพอแล้วก็ถึงเวลาใส่อ่าใส่ใบแล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็เอาเอาไฟขึ้นเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวมาเจอกันตอนใส่ใบคะน้าอีกทีเนาะนี่เริ่มได้แล้วเราจะผัดแบบแห้งๆแล้ววันนี้เพื่อนๆโอเคเรามาใส่ใบคะน้ากันเลย แล้วหอมผักชีเดี๋ยวค่อยใส่เนาะใส่ใบคะน้าลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วก็จัดการชีค่ะคนชีลงไปค่ะสักพักแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็จะใส่ใบหอมเนาะ นี่ยิ่งผัดยิ่งหอมเห็นไหมมันก็คะน้าก็สลดเดี๋ยวเรามาใส่อ่าหอมแล้วก็อ่าผักชีเนาะหอมก็ไม่ต้องหั่นให้มันเล็กเนาะเพื่อนๆหอมเนี่ยก็หั่นอย่างเงี้ยถ้าเป็นหอมบ้านเราก็เป็นต้นเล็กๆก็ใส่แบบหั่นแบบสักประมาณนิ้วสองนิ้วนี้ก็ใส่ไปเลยจ้วงไปเลยพร้อมผักชี เนาะมันจะได้เป็นก้านๆมันจะได้ดูน่ากินนะทีแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันตอนเสร็จเนาะนี่เห็นไหมมันก็เสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ก็จะออกมาสีสันแบบโอ้ยนวลอนงน่ากินน่าหลงไหลเนาะ มันก็จะคล้ายๆผัดกะเพราแหละค่ะแต่ไม่มีใบผัดกะเพราเนาะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็หากินยากอย่างนี้แหละแต่ได้มาตักใส่จานให้ดูเลยค่ะ จ้วงชีลงไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็ได้แล้วเห็นไหมล่ะน่ากินหรือเปล่าอุ้ยกล้องไม่ซูมอีกแล้วไม่โฟกัสอีกแล้วอ่ะนี่ก็เป็นอ่า อ่าขี้เมาขี้เมาผัดนะคะไม่ใช่ผัดเผ็ดขี้เมานะคะโอเคค่ะแล้วมาเจอกับ dada ใหม่นะดูสิโอเคเดี๋ยวชิมให้ดูคำหนึ่งนี่ค่ะเอาลูกเป็นลูกชิ้นปลาเนาะแล้วก็คะน้าก้านคะน้าก้านคะน้าหนึ่งก้านเนาะ ชิมไปเลยค่ะนี่ค่ะน่ากินไหม นี่ค่ะอุ้ยเพื่อนสาวสิฮะนี่ค่ะคุณแม่ นี่เพื่อนสาว dada เองนะคะอืม อืม คะน้ากรอบเวอร์ค่ะ เดี๋ยวไป ขอตัวไปกินก่อนนะเพื่อนๆแล้วเจอครัว ครัวไทยในต่างแดน by dada นะคะขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะบ๊ายบายค่ะแล้วมาเจอกันค่ะบ๊ายบาย